บททดสอบในชีวิตเยอะนะคะ อาจเป็นเพราะว่าเราเคยอธิษฐานที่จะสร้างบารมีอะไรบางอย่างนะคะ แล้วจึงทำให้เราจะต้องแบบมีมาเจอต้องสร้างขันติบารมีต้องอดทนอดกลั้นนะคะ ต้องผ่านอุปสรรคยากลำบากนะคะ มันอาจจะเกี่ยวกับคำอธิษฐานบางอย่างของเราในอดีตชาติก็ได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยนะคะ ถ้าอยากจะผ่อนหนักหน่อย ผ่อนปรนตัวเองหน่อยนะคะ แต่ตรงเนี้ยมันบางคนก็ถอดถอนคำอธิษฐานผูกมัดพันธนาการตนเองแล้วดีขึ้น แต่บางคนเหมือนกับบารมีมันบีบแล้วไง มันมันคือจะต้องไปต่อนะคะ ก็ต้องอดทน ต้องฝึกธรรมะจนตัวเองสามารถก้าวข้าม นะคะ ไปสู่จุดที่เออปล่อยวางได้ เข้าใจรับทุกข์เป็นดีลกับทุกข์ได้นะคะ ตรงเนี้ยนะคะ แต่อะลองอธิษฐานดูก่อนก็ได้นะคะ ว่าคำอธิษฐานสัญญา อธิษฐานบารมีบางอย่างของข้าพเจ้าที่ข้าพเจ้าได้เคยทำไว้ในอดีตชาติที่ผูกมัดนะคะ พันธนาการให้ข้าพเจ้านะคะ จะต้องมาเวียนพบกับการที่จะเจออุปสรรคนะคะ เพื่อสร้างบารมีนะคะ ในรูปแบบต่างๆนะคะ ข้าพเจ้าขอถอดถอนคำอธิษฐานต่างๆ นานาเหล่านั้น นะคะ ให้นะคะ กรรมทั้งหลายเวรทั้งหลายได้คลี่คลายนะคะ และไม่เร่งเครื่องในการส่งผลกับชีวิตของข้าพเจ้านะคะ ให้พูดอย่างนี้นะคะ แล้วก็ให้ทำจิตอย่างเเขาเรียกว่าจิตให้มั่นคง นะคะ แล้วก็พยายามสร้างบารมีนะคะ ในรูปแบบของการปฏิบัติ การปฏิบัติเนี่ยจะทำให้เราเหมือนกับเข้าใจนะคะ ว่าเอ้ยบางอย่างเนี่ยมันก็เขาเรียกว่าเหตุปัจจัยอ่ะมันมีเหตุมันจะมีมาแบบนี้เนี่ยเมื่อเราเข้าใจคำว่าเหตุปัจจัยเนี่ยมันก็คือจะเออมันก็เอออะไรทำได้นะลองอธิษฐานดูก่อนก็ได้นะคะ ถ้าอธิษฐานแล้วมันไม่ได้มันก็แปลว่าเหตุมันมาอย่างนี้มันต้องไปต่อในเส้นทางนี้ บางอย่างมันก็เป็นเพราะอธิษฐานบารมีเพื่อสร้างบารมี แต่บางอย่างก็เป็นกรรมเราจริงๆนะคะ ดังนั้นมันก็ต้องเนาะต้องรับต้องเผชิญ แต่จะเผชิญยังไงให้ทุกข์มากหรือทุกข์น้อยขึ้นอยู่กับการฝึกสติของเราค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ